ซ้ายมือวะมีมากับเราด้วย โอ้ มีมากับเรานะที่หนึ่งซ้ายมือ
เวลคัม
มัน
Marked a location. Marked a location.
มันลงข้างล่างเราลงข้างบน
ประเด็นคือเรามีปืนไหมเนี่ย โอ้ ฮะ ยังดิ
Attack the mark. Attack the mark.
ทำไมว่าเต็มวะ เฮ้ยเสียงตัวมันมา มาอยู่ข้างล่างข้างล่าง มันมาแล้วมันมาแล้ว
Marked a location. Marked a location.
นี่อันนี้มันขึ้นข้างบนได้ไหม ผมผม แล้วกูก็หลงทางอยู่นี่แหละ ขึ้นข้างบนได้ไหม เอาคุณอุ้มเขาถอยมากันหมดแล้วมามามา อุ้ยอะไร เสียงระเบิดเหรอ มี ยาด้วย อืมฮึฮึฮึ
Marked a location. Marked a location.
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
Marked a location. Marked a location.
เราต้องไปดักหินกับอัพ เพราะเดี๋ยวมันจะออกมาทางนี้
มันเห็นผมแล้วนะระวัง
เหรอ
มันมาใส่ผมแล้ว นู่นมันวิ่ง
อ๋อนู่นไง เฮ้ยมันขึ้น
เดี๋ยว
มา
Marked a location. Marked a location. Attack the mark. Attack the mark. Marked a location. Marked a location.
มันขึ้น
ตก
ไม่มีสโคป ไหน
Attack the mark. Attack the mark.
ไอ้ที่มันวิ่งขึ้นเขาสองตัวนั้นเบียร์ยิงมันยัง
ยังไม่น็อกพี่
เฮ้ยเขานู่นเห็นเขานู่นเขานู่น
Marked a location. Marked a location.
ไม่ทัน
ระวังนั่นน่ะ โอ้มาสองตัวสามตัวเลย
Attack the mark. Attack the mark.
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
Marked a location. Marked a location.
ที่ไอตัวยอดที่ที่มันยิง
โอ้ทางนี้ก็อ้อม
หัว
Marked a location. Marked a location.
ทางนี้จะอ้อมเราอีกไหมเนี่ย ไม่วะ ตรงนั้นเล่นได้ไหมน่ะ
Marked a location. Marked location.
มีมีหลายตี้มีหลายตี้
ข้ามไปลูกนู้นป่ะ
มันเล่นยากอะพี่
ข้ามไปลูกนู้นไหม
Marked a location. Marked a location.
ไหนวะ ผมไม่ไม่เห็นเรา เออ โอ้ย <laughs> กระโดดเลย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงปืนกระโดดเลยเมื่อกี้นี้ โอ้โห มันวิ่งมาทางโซนทางนี้แล้วนะ
Marked a location.
ตัว
Marked a location.
ไปไหนวะ
Attack the mark. Attack the mark.
โอ้ยเฮ้ยกำลังขึ้น
ชุบเลยพี่ชุบเลยดูให้อยู่
จุละจุละ
มันจะมันจะอ้อมอ่ะเราต้องออกจากตรงนี้
อยู่หินนี้
Marked a location. Marked a location.
ต้องไปชุบเพื่อนเพื่อนมันน็อกอยู่อะ
ระวังระวังเมืองนี้นะ
Marked a location. Marked a location.
ข่าวพี่ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตัวตัวไหน ตัวไหนนอก
บนนั้นแล้วพี่มันมีมันมีสองตัวมันน็อกไปหนึ่ง
ซ้ำซ้ำ
ตายแล้วตาย ตายแล้วตายแล้ว อืมขึ้นควันแล้ว
ไปเลยพี่
อ๋อใช่ใช่ ยิง ยิงตัวชุบมันนึกว่ายิงตัวน็อก
เล่นยากเลยนะแบบเนี้ย
โอ้โห
เขาเยอะจัด
เพราะว่าไม่กล้ายิงอะไรกับเขาเลย ไม่รู้จะหลบไปไหนแมปแมปอะไรยังไง
ได้แล้วได้แล้ว เอ็ม โฟร์ ก็มีนะอยู่เนี่ย
เขาเอา หลบได้ไหมนั่น
ชุบอยู่ชุบอยู่เล่นให้หน่อย นี่ตรงไหนพี่
ได้ยังชุบขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ตัวโอ้โห
무궁화 꽃이 피었습니다.
ตัวหลังตัวหลัง หลังมาหลังมา อีกทางนึงมาอีกทางนึงมาข้างหลังผม
เจ้าของดูก่อนนะพี่พันยา ยาหมด
ไม่ใช่อีกอีกทางนึงคุณอุ้ม ซ้ายไอ้ซ้ายอีกซ้ายอีก นี่แหละทางนี้แหละโซนทางนี้แหละ โซนบนเขาอ่ะเห็นไหม
บนเขาตายแล้ว
อ๋อโอเค
พี่ พี่เข้าวงกันได้หรือเปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยววิ่งตามไปปั๊มยาแป๊บ หนักหน่วงเหลือเกิน
มันเล่นยากพี่ เขาเยอะมากเลยอะ
โอเคโอเค
แล้วไม่แล้วไม่เคยเล่นด้วยแบบเนี้ย
ใช่ เคยเล่นอยู่แต่นานมากแล้ว
ไม่ใช่หรอกมันมันมีตี้แจมมันมันแจมได้ง่ายอ่ะเพราะว่ามันมีเขาเยอะอย่างว่า
คือไม่รู้จะไปทางไหน นี่เคลียร์หมดเลยยังพี่
ตรงไหน
ตรงที่จริงกันไหม
น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ ต้องขึ้นไปเล่นบนนี้
เราควรเล่นตรงไหนเดียวพี่
เล่นบนนี้ ถ้ามันยังไม่มีคนนะ
ว่ามีแน่เลยดูบ้าน
เดี๋ยว ขอรีเลือดแป๊บ
Marked a location. Marked a location.
มันวิ่งขึ้นเขา
น่าจะวิ่งไปหา airdrop
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
โอเค
ข้างล่างมีตัวด้วยนะ มีล่างด้วย ล่างตัวหนึ่ง ตีหนึ่งเลยแหละตีนั้นนะ
เราอ้อมซ้ายดีกว่า
บนเขามีตัวแล้วนะครับ มีตี้แล้วนะ
Marked a location. Marked a location.
บักเนินวะยิงไม่โดน ระวังหลังนะทางนั้น ตัวตรงไอ้ป้อมกลมๆอ่ะ
มันน่าจะลงนะพี่ มันขึ้นไปข้างบนนะพี่มันระเบิดข้างบนแล้ว
Attack the mark. Attack the mark.
ใช่ใช่ครับพี่
นู่นน่ะมันอยู่บนยอดอะแต่ว่าเหมือนมันมันจะบั๊กไง เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อยู่ตรงต่ำเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยแต่ยิงมันไม่ได้อะเหมือนมันบั๊กเนินอะ
Marked a location.
พักเนินพี่
อืม เข้าวง ไป
จริงจัง
อืม มันมันเห็นเราอะแต่ว่ามันก็บั๊กเนิน มันเห็นพี่แหละแต่มันยิงไม่ได้ เนินมันบักโอ้ airdrop มาเสิร์ฟเลย อืม น็อกหนึ่ง ฝั่งนู้นน็อกหนึ่งอื้อพวก ฝั่งนี้อ่ะ
Marked a location. Marked a location.
ที่ยิงน็อกไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันบั๊กเนินอยู่นะ ยิงไม่ได้ ยิงแล้วมันบั๊กเนิน อ๋อพี่พี่มันไม่ใช่ ตรงไหน ฝั่งนั้นมันยิงเราไม่ได้หรอก ไม่ไอตัวที่ยิงเจ้าของคือฝั่งนี้
Attack the mark. Marked a location.
Attack the mark. Marked a location.
อืม
Attack the mark.
Attack the mark.
ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
Marked a location.
Marked a location.
ฝั่งทางนี้มันเป็นยังไง อืม ตาย ตรงไหน ได้
Defend the mark.
Defend the mark.
Attack the mark.
Attack the mark.
ก็ของไอ้เบียร์ตรงตรงตรงป้อมนั้นยังมีตัวนะระวัง
Marked a location.
Marked a location.
มันสนใจพี่อยู่ เจ้าของต้องอ้อมมาต้องไปเข้าทางเรือ มันยิงแต่พี่ว่ะเดียจัดการมาหน่อยที่ สวย ไปวิ่งเจ้าของ เดียยิง
Attack the mark. Attack the mark.
แตกมาแล้ว
มันน็อกไว้ตัวหนึง มามาหาเบียร์แล้ว
อืมแม่งเกือบโดนอีก
ทุ่มต้องชุบ ชุบเลือกเลือกชุบอัพก่อนอัพก่อน รีบรีบเลย เดี๋ยว แต่เราได้เปรียบเราได้เปรียบเราอยู่บนเนินขยับขึ้นนิดนึง เอ้ยฟังนะครับ
มันน็อกวงตัวหนึ่ง
มันมันมาเนินหน้าแล้วพี่
แยกแยกกันอยู่ไหม
เดินหน้าตรงเบียร์ตาย
แยกแยกกันอยู่ ข้างข้าง ถอยถอยคุณนุ๊กคุณถอยถอยถอย เฮ้ย
We're the best. We're the best.
จังหวะกำลังรีโหลดกระสุนแล้วเมื่อกี้นี่
ไม่ได้หมอบไม่ได้หนีอะไรเลย เสร็จทันเฉย
ดีนะดีนะ